สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเรื่องลึกลับนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าขนหัวลุกจากประสบการณ์จริง ที่เกิดขึ้นระหว่างการเล่นเกมออนไลน์มาฝากกันครับ เรื่องราวนี้จะทำให้คุณต้องมองการเล่นเกมกับคนแปลกหน้าเปลี่ยนไปตลอดกาล และผมบอกเลยว่ามันมีอะไรที่คาดไม่ถึงรออยู่ในตอนท้าย เพราะฉะนั้นดูให้จบนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆ คนในที่นี้น่าจะรู้จักเกม Fortnite กันดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยรู้จักมานานแต่ไม่เคยเล่นเลยค่ะ จนกระทั่งโดนเพื่อนๆบังคับให้โหลดมาเล่นด้วยกัน พวกมันอยากเล่นโหมด squad ซึ่งก็คือการเล่นเป็นทีม 4 คนค่ะ ทีมของผมก็จะมีวิน เอก แล้วก็บาสถ้าพูดถึงฝีมือเนี่ย วินคือคนที่เก่งที่สุดในกลุ่มเลยค่ะ เป็นหัวโจกชวนเราเล่นเลยก็ว่าได้ รองลงมาก็คือเอก ส่วนบาสรายนั้นจะเปิดไมค์พูดก็ต่อเมื่อมีปัญหา หรือต้องการความช่วยเหลือเท่านั้นล่ะค่ะ ส่วนผมวินแล้วก็เอก เราจะคุยเล่นกันไปเรื่อยเปื่อยตลอดทั้งเกมค่ะ สองคนนั้นก็พยายามสอนวิธีเล่นให้ผมผ่านหูฟัง แต่เอาเป็นว่าผมจะข้ามไปตอนที่มันสำคัญเลยแล้วกันนะครับ อยู่ๆวินก็เงียบไป ทุกอย่างเงียบไปประมาณ 10 วินาทีเห็นจะได้ แล้ววินที่กำลังนำทีมพวกเราอยู่ก็หยุดเดินเฉยๆเลยครับ ตัวละครของเขายืนนิ่งสนิท เอกก็เปิดไมค์พูดด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด บอกให้วินขยับได้แล้ว แต่ตัวละครก็ยังยืนที่เดิม วินไม่พูดอะไรเลย แต่ที่น่าแปลกคือบนหน้าจอมันขึ้นว่าไมค์ของวินกำลังทำงานอยู่ครับ ผมได้ยินเสียงบรรยากาศรอบๆ เหมือนจะมาจากไมค์ของวิน พวกเราทั้ง3คน ทั้งผม เอกและบาส พยายามบอกให้วินขยับ ไม่งั้นจะทิ้งแล้วนะ แต่แล้วเราทุกคนก็ต้องเงียบกริบ เมื่อมีเสียงกรีดร้องโหยหวน ที่ดังจนแสบแก้วหู ดังออกมาจากไมค์ของวินครับ มันไม่ใช่เสียงที่เขากรีดร้องใส่ไมค์นะครับ แต่เหมือนกับว่าวินอยู่ไกลๆในห้องนั้นมากกว่า แล้วก็มีเสียงประตูปิดกระแทกดังปัง พวกเราสามคนอึ้งไปเลยครับ ไม่รู้จะพูดหรือทำอะไรต่อดี ผมเลยบอกอีกสองคนว่า เดี๋ยวจะโทรหาวินเอง แล้วก็ปิดเครื่องเกมทันที ผมพยายามโทรหาเขา5ครั้ง แต่เขาก็ไม่รับสายเลย ผมเลยตัดสินใจขับรถไปที่บ้านของเขา ซึ่งอยู่ห่างไปแค่2 นาที พอไปถึงผมไม่เห็นรถจอดอยู่หน้าบ้านเลยครับ แต่ที่น่าขนลุกคือ ประตูหน้าบ้านเปิดอ้าอยู่ แล้วไฟในบ้านก็เปิดสว่างทุกดวง ผมเลยเดินเข้าไปในบ้าน ตะโกนเรียกชื่อวิน แล้วเขาก็ตะโกนตอบกลับมาจากชั้นบน ผมเดินตามเสียงเขาขึ้นไปจนถึงห้องนอนใต้หลังคา แล้วก็พบว่าเขากำลังซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงครับ เขาบอกให้ผมซ่อน ผมเลยบอกให้เขาออกมาจากใต้เตียง แล้วเล่ามาว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่ามีใครบางคนอยู่ในห้องนอนของเขา ตอนนั้นเขายังพูดจาติดติดขัดขัดๆอยู่พักใหญ่เลยครับ กว่าจะสงบลงแล้วเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟังได้ วินเล่าว่าตอนที่เขากำลังเล่นเกมกับพวกเราอยู่ เขารู้สึกเหมือนมีอะไรมาแตะๆที่ใต้เตียง เขาเลยเปิดผ้าคลุมเตียงขึ้นมาดู แล้วก็ต้องช็อกสุดขีด เมื่อเห็นผู้ชายตัวโตๆคนหนึ่ง ซ่อนอยู่ข้างใต้นั้น วินโยนหูฟังทิ้งลงบนเตียงทันที แล้วก็กรีดร้องออกมา ตอนที่ถอยไปจนมุมห้อง เขาบอกว่าชายคนนั้นคลานออกมาจากใต้เตียง ในขณะที่วินยังตัวแข็งทื่อด้วยความกลัวอยู่ที่มุมห้อง จากนั้นชายคนนั้นก็เดินออกจากห้องนอนไปเฉยๆ และนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเราเห็นเขา ตอนนั้นวินไม่รู้ว่าชายคนนั้นยังอยู่ในบ้านหรือเปล่า เขาเลยรีบโทรแจ้งตำรวจ พอตำรวจมาถึง พวกเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ มีตำรวจมาสองนายครับ นายตำรวจผู้ชายเข้าไปตรวจดูรอบๆบ้าน ส่วนนายตำรวจผู้หญิงก็ยืนอยู่กับพวกเราข้างนอก จดบันทึกสิ่งที่วินเล่าใส่สมุดเล่มเล็กๆ แล้วตำรวจก็กลับไป แค่นั้นเลย คืนนั้นผมนอนค้างที่บ้านวินเพื่ออยู่เป็นเพื่อนเขาครับ พวกเราก็ยังเล่น Fortnite ด้วยกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นเก่งขึ้นเยอะแล้ว จริงๆ ผมไม่ใช่สาย Fortnite จ๋าขนาดนั้น แต่เพื่อนๆผมนี่ติดกันงอมแงมเลย ผมเลยรู้สึกเหมือนถูกทิ้งเวลาที่พวกเขาชวนกันไปเล่น ใช่ครับ ผมเคยเล่นเกมนี้อยู่2-3ครั้ง พอจะเข้าใจรูปแบบการเล่นอะไรพวกนี้ แต่แค่เล่นไม่เก่งเฉยๆ คืนวันจันทร์คืนหนึ่ง ผมเลยลองเข้าเกมไปเล่นคนเดียวเพื่อฝึกฝีมือ ผมเล่นซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆ จนเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเล่นดีขึ้นจริงๆ จากนั้นผมก็เริ่มเล่นกับผู้เล่นคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนดูบ้าง เป็นคนแปลกหน้าในโลกออนไลน์นี่แหละครับ ผมเล่นโหมดดูโอ ซึ่งก็คือการเล่นเป็นทีม2คน ชื่อในเกมของเขาคือ Bob Rockets 16 หรืออะไรทำนองนั้นแหละครับ มีตัว C กับ E เพิ่มมา 2-3 ตัว ผมไม่ได้จดไว้ เกมนั้นเราแพ้ครับ น่าจะได้ที่ 20 มั้ง แต่พอจบเกม ผมกลับได้รับข้อความส่วนตัวจากเขา บอกว่าเขาคิดว่าผมเล่นเก่งมาก และชวนผมเล่นด้วยกันอีก มันแปลกมากเลยครับ เพราะจริงๆ แล้วเกมนั้นผมเล่นได้ไม่ดีเลย แต่ถึงอย่างนั้นผมก็กดเล่นเกมต่อไปกับเขา คราวนี้เขาเปิดไมค์แล้วก็พยายามจะคุยกับผม แต่ผมไม่มีไมค์สำหรับเล่นเกม เลยคุยตอบกลับไปไม่ได้ ผมได้ยินเสียงเขาผ่านลำโพงทีวีเท่านั้น จากน้ำเสียงและสิ่งที่เขาพูด ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มหงุดหงิดที่ผมไม่ยอมคุยด้วย ผมได้ยินเขาพูดประมาณว่า เปิดไมค์สิวะ หรืออย่าทำตัวปอดแหกได้ไหม ณ จุดนั้น ความคิดที่ว่าหมอนี่อาจจะเป็นคนเจ๋งๆ ก็หายไปหมดสิ้นเลยค่ะ ผมคิดว่าเขาเป็นแค่นักเลงหัวไม้คนหนึ่งเท่านั้น ผมกะว่าจะเล่นเกมนี้ให้จบ แล้วก็จะไม่ยุ่งกับเขาอีก เขาเอาแต่พล่ามไม่หยุด ส่วนใหญ่ผมก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับ เพราะผมนั่งห่างจากทีวี แถมยังมีเสียงในเกมดังกลบอีก แต่แล้วผมก็ได้ยินเขาเอ่ยชื่อของผมออกมา ไม่ใช่แค่ชื่อเล่นนะครับ แต่เป็นชื่อจริง นามสกุลจริงของผมเลย พอได้ยินแบบนั้นผมก็สติแตกเลยครับ แล้วก็คิดในใจว่าตรงไหนของโปรไฟล์ฉันวะที่มันโชว์ชื่อจริง แต่ผมก็นึกขึ้นได้ว่า ไม่ มันไม่มีทางเป็นไปได้ ชายคนนั้นยังคงพูดผ่านไมค์ต่อไป แต่ตอนนั้นผมไม่ได้ฟังแล้ว ผมรีบเดินไปที่เครื่องเกม แล้วกดปิดมันทันทีด้วยความตื่นตระหนก แค่รู้ว่าเสียงของชายคนนั้นหายไปแล้ว ก็ทำให้ผมถอนหายใจออกมาด้วยอย่างโล่งอก ผมส่งข้อความไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่ดูเหมือนทุกคนจะเห็นเป็นเรื่องตลก พิมพ์ 555 กันมาใหญ่เลย ผมวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ ขณะที่ผมกำลังเปิดโน้ตบุ๊ก โทรศัพท์ก็สั่นขึ้นมาอีกครั้ง ผมคิดว่าคงเป็นเพื่อนคนใดคนหนึ่ง แต่กลับเป็นเบอร์ที่ไม่รู้จัก ข้อความนั้นเขียนว่า สวัสดี ชื่อเต็มของผม ผมพิมพ์ตอบกลับไปว่า นี่ใครครับ แล้วสัญลักษณ์3จุดที่บอกว่าอีกฝ่ายกำลังพิมพ์ก็ปรากฏขึ้น ผมนั่งรออย่างใจจดใจจ่อเป็นเวลานาน เพื่อดูว่าคนคนนี้จะพูดอะไร ข้อความตอบกลับมาว่า นี่ใช่ที่อยู่ของคุณหรือเปล่า แล้วตามด้วยที่อยู่บ้านของผมจริงๆ ผมพิมพ์กลับไปอีกครั้งว่า นี่ใครครับ แล้วก็โกหกไปว่า ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่ที่อยู่ของผม คนคนนั้นไม่เคยตอบกลับมาอีกเลย หลังจากนั้นผมก็เริ่มกล่าวหาเพื่อนๆว่าพวกมันแกล้งผมอยู่แน่ๆ พวกเขาทุกคนสาบานว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย แต่ลึกๆแล้วผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกครับ แต่ผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก ผมคิดว่าถ้าเป็นฝีมือของพวกเขาจริง ยิ่งผมแสดงอาการมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งสนุกมากขึ้นเท่านั้น ผมเลยเข้านอนโดยไม่สนใจเพื่อนๆอีก ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงบางอย่าง ผมค่อนข้างแน่ใจว่าได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง คุณเคยเป็นไหมครับ ที่บางครั้งเสียงบางอย่างทำให้คุณตื่น แต่คุณไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไร เพราะคุณยังไม่ตื่นเต็มที่ พอที่จะได้ยินมัน นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมในตอนนั้น ร่างกายของผมตกใจสุดขีด เมื่อมีเสียงเคาะดังขึ้นที่หน้าต่างห้องนอนของผม แทนที่จะทำใจกล้าๆ แล้วมองออกไปดูว่าใครอยู่ข้างนอก ผมกลับวิ่งหนีอย่างคนขี้ขลาดออกจากห้อง เข้าไปขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำที่ใกล้ที่สุด ห้องน้ำนั้นไม่มีหน้าต่าง ผมเลยรู้สึกปลอดภัย ผมเผลอหลับไปในห้องน้ำนั่นแหละครับ พอตื่นขึ้นมา ผมก็ส่งข้อความไปหาเพื่อนอีกครั้ง บอกให้พวกมันไปลงนรกซะ พวกเขาทุกคนดูจะสนุกกับเรื่องนี้ แต่พอผมได้เจอพวกเขาตัวเป็นๆ สีหน้าของพวกเขาดูจริงจังมาก ตอนที่บอกว่าพวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลย จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้จริงๆ ว่านั่นเป็นฝีมือของเพื่อนๆที่แกล้งผม หรือว่าชายคนนั้นที่ผมเล่นเกมด้วย หาข้อมูลของผมเจอ แล้วมาที่บ้านของผมจริงๆ น้องนนท์ลูกชายวัย10 ขวบของผม เอาแต่เล่นเกม Fortnite ทั้งวันทุกวันมาหลายเดือนแล้ว และมันทำให้ผมแทบจะบ้าตาย ผมต้องคอยตะโกนบอกให้แกออกไปเล่นข้างนอกบ้าง แต่เปล่าเลย สิ่งที่ผมได้ยินก็มีแต่เสียงแตรของรถบัสในเกมที่ดังขึ้นทุกๆ10 นาที และเสียงปืนที่ดังไม่หยุดออกมาจากห้องของแก จนกระทั่งคืนหนึ่ง ประมาณ3 ทุ่ม นนท์ก็เดินออกมาจากห้อง แล้วตะโกนบอกผมในครัวว่าจะมีคนมาหาที่บ้าน ผมรีบถามกลับไปทันที ใครหรอ เขาตอบว่า เพื่อนในเกม Fortnite นะพ่อ เขาอยู่แถวนี้ พอได้ยินแบบนั้น สติผมแทบกระเจิงเลยครับ เห็นได้ชัดว่า ลูกชายผมไปชวนใครก็ไม่รู้ที่คุยกันในเกม Fortnite ให้มาที่บ้าน พอผมถามว่าเขาอายุเท่าไหร่ นนท์ยักไหล่แล้วตอบว่า ไม่รู้อ่ะพ่อ แต่เสียงเขาดูแก่ๆนะ ผมเริ่มสติแตก รู้ว่าคนแปลกหน้าที่น่าจะแก่กว่าลูกชายวัย10 ขวบของผมมากกำลังจะมาที่บ้าน ผมรีบล็อกประตูทุกบาน แล้วเปิดไฟหน้าบ้านไว้จนสว่างจ้า ผมบอกให้นนท์กลับเข้าไปเล่นเกมในห้องของเขาต่อ และห้ามคุยกับใครอีก ผมเฝ้ารออยู่ข้างหน้าต่าง จนกระทั่งมีรถคันหนึ่งขับมาจอดหน้าบ้าน รถจอดสนิทแล้ว ไฟหน้าก็ดับลง ประตูรถเปิดออก มีคนเดินออกมา แล้วเริ่มเดินตรงมายังประตูหน้าบ้านของผม หัวใจผมแทบจะหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่ม เมื่อผมเห็นชายวัยกลางคน อายุคงประมาณ 40 รูปร่างท้วมๆ ก้าวออกมาจากความมืด เข้ามายืนอยู่ใต้แสงไฟ แล้วเดินขึ้นบันไดมาที่ประตูหน้า เขากดกริ่ง3 ครั้ง ผมทำเป็นไม่สนใจ จากนั้นเขาก็เริ่มทุบประตูอยู่พักหนึ่ง ผมก็ยังคงไม่สนใจ เขาเดินลงจากบันไดหน้าบ้าน มองลอดเข้ามาในหน้าต่างขณะที่เดินกลับไป ผมต้องคอยหลบไม่ให้เขามองเห็น ผมคิดว่าเขาคงจะเดินกลับไปที่รถแล้วก็ขับออกไป แต่เขาไม่ทำอย่างนั้นครับ เขากลับเดินอ้อมไปข้างบ้าน หายไปจากมุมที่ผมมองเห็นจากหน้าต่าง เขากำลังเดินไปที่ประตูหลังบ้านของผม ฉันได้ยินเสียงมาจากทางหลังบ้าน เหมือนมีคนพยายามจะงัดประตู ฉันยืนนิ่งอยู่กับที่ บ้านหลังนี้ไม่มีทางเข้าอื่นแล้ว พอเขายอมแพ้ เขาก็คงจะไปเอง พอเสียงที่ประตูหลังเงียบไป ฉันรออยู่ในครัวประมาณ5 นาที จนคิดว่าถึงเวลาต้องไปดูแล้ว ฉันอยากจะแอบดูข้างนอก ฉันเลยปิดไฟ แล้วค่อยๆแง้มม่านในครัวขึ้น แล้วฉันก็เห็นใบหน้าของผู้ชายคนนั้น อยู่ห่างจากกระจกแค่ไม่กี่นิ้ว เขากำลังมองเข้ามาในครัว ไม่สิ ตอนนี้เขากำลังมองมาที่ฉัน ฉันกรีดร้องออกมาสุดเสียง โดยเสียงที่สั่นเครือว่าฉันจะโทรเรียกตำรวจ ฉันคิดว่านั่นคงทำให้เขากลัว เพราะเขาเดินจากไป แล้วฉันก็มองดูเขาขึ้นรถ แล้วก็ขับออกไป ฉันไม่ได้โทรแจ้งตำรวจ แต่ฉันเดินตรงไปที่ห้องของเจ้าคริส แล้วก็ดุเขาอย่างแรง ฉันสั่งห้ามเขาออกจากบ้านเป็นเวลา2 สัปดาห์ โทษฐานที่ทำให้ทั้งบ้านและตัวเองตกอยู่ในอันตราย นั่นหมายความว่าห้ามเล่นเกมเป็นเวลา2 สัปดาห์เต็มๆ และหลังจาก2 สัปดาห์นั้น เขายังต้องถูกยึดหูฟังไร้สายไปอีก2 เดือน ตอนนี้ครบ 2 สัปดาห์แล้ว เขาก็กลับไปเล่นเกมเหมือนเดิม ฉันรู้สึกคลื่นไส้ทุกครั้งที่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันนั้นฉันไม่อยู่บ้าน และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดสำหรับวันนี้จากช่องเรื่องลึกลับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสุดระทึกแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณดูด้วยนะครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ